สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อวานนะผมไลฟ์สดอยู่ดีๆเว้ยไอโอท่าทรายอ่ะมันเข้ามาดูไลฟ์สดผม แล้วมันมาคอมเมนต์ท้าผมหนึ่งหนึ่งเว้ย เอาง่ายคือแบบผมพร้อมแก้มือแล้วอ่ะ แล้วมันบอกว่ามันมีนักเตะใหม่ด้วยนะตามแชทเลยอ่ะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะว่านักเตะใหม่คนนั้นคือใครอ่ะ รุ่นใหญ่อ่ะนะเอสกามาลาโดนิก and เอริ cantona เออ มันมาว่ะตัวเนี่ยคือแบบก็ให้แม่งมาเว้ยนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับโอ๊ตท่าทรายกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันก็มารอใน Discord ละไป ฮัลโหลครับโอ๊ต
ฮัลโหลครับผม
ได้ข่าวมีนักเตะใหม่นี่เฮ้ย
อ่าแน่นอนครับผมก็เช่นเคยเช่นเดิมนะครับผมมีใหม่ตลอด
อืม กลับมาเอาผมกลางไลฟ์สดเลยนี่ เอสกามาลาโดนิกไง
อ้าวผมก็จะหวด ถ้าผมไม่เกรงใจคนดูคุณนะผมหวดคุณกลาง stream ไปแล้วคุณเสียไปแล้วน่ะ
โอ้ย
คุณเดี๋ยวจะเสียชื่อเฟเลอร์อะเฟเลอร์อะ
อุ้ยเอามามามาเข้าห้องมานะห้องนี้นะโอเคไหม
โอเคครับผม
โอเค
อันนี้มีอะไรต่างไปปะเนี่ยคุณเนี่ย
คุณ
หึหรือจะมีพวกเดิมๆน่าเบื่ออะไรแบบเนี้ย
ก็เดิมๆแหละครับผมเน้นใช้งานนะผมคิดว่าใช้ฝีมือตัวเองก็สุดยอดพอแรงกันละกดเลยครับผมกดเลย อยากเจอเหมือนกันครับเอสกามาลาโดนิกอะ and เอริ cantona อยากเจอมากครับ
อ้าวก็แน่นอนครับพิเศษใส่ไข่อันกะเพราหมูกรอบอะครับผม
อืมแล้วก็ได้ข่าวว่าคุณที่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งอ่ะแล้วคุณจะลงคลิปเร็วๆนี้ใช่ไหม
แน่นอนครับ
โอ้ยไม่ใช่ ก็คือผมก็ reaction มันอยู่ในนั้นนะจำได้
คุณ คุณคุณก็รู้ผมรุ่นใหญ่นะ
ไหนขอดูเอสกามาลาโดนิกหน่อยโอ้โห จับคู่กับไมเคิลโอเว่นเชดโอ้เจ๋ง
คุณก็คิดดูดิ dribbling curler สามอะ drib อะ
โอ้ momentum dribbling สามตัวเลยนะ
ใช่ครับผม
ลั่นไปหน่อย
มันไม่ใช่โดเมนตัม dribbling ครับมัน dribbling curler ครับ
โอ้ dribbling curler the biscuit root อะนะโอ้โห
ครับผมอันนี้บิสกิตลูดอันนี้บิสกิตลูด
อุ้ยก็เขาเขาเรียกว่า momentum the biscuit root อะนะโอ
ใช่ครับผ้มอันเนี้ย
ยลั่นไปหน่อยนะ
ultimate ultimate บิสกิตลูดครับอันเนี้ย
โอ้โหลั่นจัดอะ มาว่ะเอสกามาลาโดนิกนะ
ผมมา
รั่วไปหน่อย
ใช่ครับผม
มิสไซเดอะไซเวนโชอ่ะเดี๋ยวเจอของแท้นี่แหละ
เอสกามาลาโดนิกอันนี้อีริก cantona ของแท้สุดแล้ววันนี้คุณเตรียมตัว
ว้าวเชโคตรช้ามานะ เอาเรื่องจัดอ่ะเดี๋ยวขอเจอหน่อยเว้ยอยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะผมมันจะมาล้างแค้นคุณเว้ย
แน่นอนครับ
อยากโดนย้ำแค้นว่ะเอากูทีเว้ยเฮปะ
ได้ครับผม
มา
ยินดีครับยินดี
ซอนฮึงมินแทงไหมอือหือ
คุณนี่ยังเล่นเหมือนเดิมเนี่ย
ได้ตึงอ่ะ ใช่ครับเล่นแบบเดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละแรงก็สูงตลอดนะผม
อืมงั้นก็เดี๋ยวผมก็ขึ้นไปแรงคุณน่ะไม่น่ามีอะไรมากมายหรอกแต่ผมขอยิงคุณก่อนเลยแล้วกันลูกแรกอะ
ใช่ครับผม โอ้ ไปเรื่อย
สตีเวนเจอราร์ดโอ้ my god
ไอเนี่ยเจอเรื่อยนะเปล่า
พระเจ้า
ฮะ พี่เชคครับผมแต่กันในเซ็กเป็นนายอ่ะ
อ่า ลามินยามาลครับผมไม่มีอะไรครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มา
ผมให้สิบลูมินิเก้เลยนะ
มิตี้ ปั๊บ
นี่อะครับผมเอาอะไรอ่ะคุณจะเอาอะไรผมถามคุณหน่อย
โอ้โห เกือบลั่นเกือบลั่นนะผู้ชมใช่ครับผม
นี่ครับเอสกามาราโดนิก and อีริก cantona
เชดโอ้จ้าไปไหนอะ
คุณคุณไปเตรียมรอเลยนะผมยิงนะผมบอกเลยโถเอ้
มาว่ะมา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 
ย อ๋ออ๋ออ๋อคุณจะคุณอย่าพลาดนะคุณอย่าพลาดนะโดนนะเอาโดนนะผมบอกเลยโดนนะลูกเนี้ยไปแล้วนะนะไมเคิลโอเว่นเนี่ยนะโอเว่นทราย
สวยสวย อืม สายไหนอ่ะสายเล็บอ่ะรั่วเลยมาเทโลโรโรรุสอ่ะมา
ผมงง อ้าว ท่าทรายอะครับผม ท่าทรายไงคุณไม่รู้จักอ่ะโอ้ท่าทราย
คุณโคตรลันนะวงการท่าทรายนะ
ชุมชนคนท่าทรายเรายิ่งใหญ่แม้ปลายปอง
เฉดโอ้โหเจ๋งจ้าดโอ้ท่าทราย
แน่นอนฮะ
เนี่ย
ชุมชนคนรักท่าทราย
โอ้ถือว่าตึงนะเนี่ยตาเนี่ย
ครับผมผมรู้ตัวนะ
เริ่มตึงเริ่มตึงเว้ยใจเย็นใจเย็น
เนี่ยครับผม Ultimate Dribbling Curler ครับผมผมรู้จักไหมเนี่ย
ไปไหนครับผม หืม
ลามิน ลามินาสกาเลนารามินาสกาเล ปึ๊บเอ้
รั่วเลยสกาเมน่านะ
ย ใช่ครับผม เนี่ยเอ๊บไปเลย
ถือว่าตึงมากครับท่านผู้ชม โอ้ย เซเว่น
Seven and Seven and
เฮ้ย รั่วเล
cantona โอ้โห
ยเว้ยใจเย็นนะผมเดี๋ยวเราต้องตั้งเกมดีๆ
ตั้งเกมดีๆทำไมอะครับผม
หืม
คุณมีปัญหาในการตั้งเกมนะครับ
เดี๋ยวไอ้นี่ไงเดี๋ยวมีแพ้ดิสการซามินโชอ่ะเดี๋ยวต้องบีเดอะบิสเกตรูดผมเหมือนกันอ่ะ
คุณรู้จัก นี่เปล่าไมคอน
ใครครับผม ไม่รู้จักครับผม
เนี่ยครับผมลามินยาเมาเนี่ยครับผมโอ้โห
รั่วเลย ยาลาแมนเปล่า ฮะยาลาแมนเปล่า
มาว่ะ
โอ้ย คนวัดแฮปปี้เวทอะมา
ใครๆก็รู้ว่าผมรุ่นใหญ่
The Biscuit ลูดโอ้โห
ชิตานาวิน แต่ติดคาซีเอสอะ
ใจเย็นนะผม
ปึ๊บ
ยิบหายแล้วท่าน
นี่อะดิอีริ
มา
cantona โอ้โห
อเลสซานโด อันเดอร์ซามบาโบโลเนสตา
อ่าบอล
พาโบเอสโกบา
ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยชิลมากผมบอกเลยคุณเนี่ย
เออครึ่งแรกก็ดูเชิงก่อนครึ่งหลังเขาดูสกอร์กันเคป่ะ
งั้นผมดูสกอร์คุณเลยแล้วกันอือหือ
ยังยังยังเว้ยยังโอ๊ตยัง รั่วไปหน่อยอ่ะโอ๊ต
คุณคุณเกือบได้เห็นหมัดน็อกผมแล้วนะ
อ่ะครึ่งหลังว่ากันเว้ย
แน่นอน
อืมต้องเปลี่ยนตัวแก้เกมนิดนึงว่ะ
ผมก็ต้องเปลี่ยนตัวเหมือนกันดูท่าไมเคิลโอเว่นนี่น่าจะไม่ไหวเลยนะเนี่ย ดานี่โอโมยังดีกว่า
มา ไหนขอดูดิเอสกามาลาดูนิก โอ้โห
อ่าในอีริคคันโตนา
อยากเจอ อยากเจอจัดอะอยากโดนยิงเว้ย อยากโดนเดอะกองโตยิงอะผมไม่ผมไม่นับถือเขาเป็นคิงนะ
ก็เดี๋ยวคุณโดน ทำไมคุณไม่ชอบเขา
รั่วเลย ไม่ชอบผม The King is Cristiano Ronaldo เท่านั้นอะ เบอร์เจ็ดอะ
What is the Lionel Messi
โอ้ bro รั่วเลย
เนี่ยแค่พูดชื่อก็ Impact อะ
นี่อิมแพกนะ อิมแพกเมืองทองธานีเปล่า
Impact Arena
เนี่ย The Beast Gate ลูดอู้อู้อู้
อะไรครับผม
เกือบโดนแล้วผม รั่วเป็นหน่อยนี่เนี่ย แม่งชนเสาไว้มันชมไปแล้ว
วิ ฟิลิปโปอินซากิ
Easy อ่ะ
ไม่มีครับ
<laughs> สายมา The Beast Get Son โอ้โห
ไอ้ดบีสเกซอนกระจอกว่ะเฮีย
เลือเลยมา
ไปเลย อิลิ cantona เว็บ โอ้โห
อู้ถือว่าตึงมือมากเลยนะ ก็ดีหนึ่งชนกันแล้วนะตอนนี้นะ
เอาแน่นอนฮะ
ใช่ ก็พันแปดเจอพันเก้าอ่ะ
โอ้โห
ลั่นไปหน่อย
นี่ดิ มันจะผ่านผมไม่ได้ไงคอสตาตูต้าเลยนะมีอันเดอร์เดวิล
รั่วเลย ว้ากูว้ากูกูกู
งั้นก็ไปเลย โอ้ วับป่าเฮ้
รั่วเล ยพลังเนต้าครับผมโทษทีเว้ย
ย
รั่วไปหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวแก้เกมนิดนึงว่ะ
ครับผ
ตึงตึงอ่ะ
ม
คือต้องเปลี่ยนตัวไหนเว้ย
คุณจะเปลี่ยนอะไรมาคุณจะโดนผมเอานะ
รั่วเลยโดนอะไรเฮ้ยเลือเธอจัด เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะคุณผู้ชม
ไม่มีอยู่จริงครับ
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
กระจอก ไอ้เชี่ย
<laughs> ดิสกายซามิโชอ่ะ
กูบอกไว้เลยนะ
มา
กระโดนผมไปเลยลูกเนี้ย ฟิลิปโป
โดนไรเฮ้ย ลากลากให้มันตรงๆก่อนนะเวลาเปิดอ่ะ
เข้าใจแฮป ขอบใจแต่ที่หลังไม่ต้อง
เราสายตรงไงโอ้โห
ไปนะสายตรงเข้าตีนไมคอนเลยเด ปึ้ง
อิลิก
อีลิกแอนด์ก็อดฟาเธอร์แอนด์ cantona
แอนด์กอริลล่ากูในชูไมเชียไอไซมันโชอ่ะ
นี่ด
อันินี้ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเขาเรียกเปลี่ยนตัวลงมาแก้เกม
โอ้โห
The Erling Braut and the Showtime Haaland น่ะ Did you see this guy and Simon Chia and the Shiro ที่หน้าหน้าผากอ่ะ
อีชิ
ไฟเลเฟนเฟลฟี่ See my name อ่ะ
เดอะคิงก็ คือเดอะคิงเว้ยไหวไหวไหว
Star Boy รั่วเลย The King จะมา
อย่าเสียศรัทธาอย่าเสื่อมเสีย
จะมาวัด The Star Boy รั่วเลย
ศรัทธาเดอะคิง The King อีลิก is back เดี๋ยวไซวินโช
รั่วเลยมาว่ะโอ้ตัวนี้หนักอ่ะ
ตัวนี้ครับ
ลีกนะ รั่วเลย
โอ้ยลิก ทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไง
รั่วจัด อิสกามาลาโดนิกนะรั่วเลย
ไอ้ลิก นี่เลยครับโอ้โห
อะไรเฮ้ยปีเตอร์เช็คนะเว้ยปีเตอร์เช็คนะเว้ย
โอ้ my god นี่ดิ
เนี่ย เดอะตำนานออฟเชลซีอ่ะสิงห์บัวสิงห์พยองคลองเรือนจำอ่ะ
โอ้โห
มา
อีเชี่ย
ดับเบิลทัชหลบโอ้โห สวยงามพวกเนี่ยโมตัมดิบบิ้งของแท้อยู่นี่นะเว้ยกูจะบอกให้
ไหนอะครับ
ใจเย็นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนอะครับ ไหนอะครับไหนอะครับไหนอะ
โอ้โห โคตรชาร์ปถือว่าจับจัด ชาร์ปจัด
อะไร
มันเป็นเหนื่อย
มาวะ
รั่วเลยไอ้โอ๊ตมึงจำกูได้ไหมเนี่ยกูสองขีดเหมือนกันตอนนั้นเนี่ย
เฮ้ยมันห่วงคิดแต่กู
รั่วเลย
มันจะเอากู
เออ ตอนนี้กูชนะเออกูมาแก้
โอ้
เฮีย
วันพาร์ทไม่มีหนเดียวหรอกไอ้สัตว์มึงจำไว้เล้ย
ได
มึงจำใส่สมองกล่องมึงไว้ไอ้
รอบหน้ากูต้องเอามึงเยอะๆกว่านี้อ่ะ
มึงก็ได้แค่นี้แหละกูก็ขึ้นมาแล้วมึงจำไว้กูเนี่ย
เออ เอ อกูรู้มึงเริ่มมาแล้วไงแต่กูเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
วิวแก๊กไอ้เหี้ย มึงรู้จักไหมวิวแก๊กอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน เออเดี๋ยวเจอกันด้วยโอ๊ตต้องไปแล้วเว้ย
เหี้ย
ถือว่ามึงโหดอยู่มึงโหดขึ้นเว้ย
ตัว โบโบ
ท่านผู้ชมก็แบบโอ้โห มันก็โหดขึ้นจริงนะโอ๊ตต้องยอมรับด้วยมันเสริมทัพดีมากแต่ละตัว เสริมแบบทุกตัวเลยนะว่าว่าก็ทุกแพ็คเลยแหละ แบบโหดขึ้นจริงต้องยอมรับมันด้วยก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมไปละ